10ประโยชน์ของงาดำหลายคนถามผมเยอะเลยว่าเอ๊ะมีคนบอกว่างาดำเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายมันมีประโยชน์อะไรบ้างหมอทีมช่วยบอกได้ไหมนะผมจะมาคลี่ให้ฟังนะครับพูดจากงานวิจัยล้วนๆเลยอันที่1น,นะครับเขาพบว่าเวลากินงาดำนะครับ เราจะได้โปรโตีนค่อนข้างสูงเขาพบว่างาดำา1ช้อนโต๊ะจะมีโปรโตีนประมาณ5กรัมก็พอๆกับนมเกือบกล่องหนึ่งเลยนะครับข้อที่2ครับเขาพบว่าเวลาเรากินงาดำเป็นประจำทุกวันวันละ1ช้อนโต๊ะเนี่ยจะได้ผลในการลดความดันโลหิตส,สูงประมาณ6%ใน1เดือนแรกและถ้ากินติดกัน2เดือนนะครับมันจะช่วยลด LDL ลดไตรกลีเซอไรด์ได้10% ข้อที่4ี่นะครับคือมันช่วยในการกระตุน้นการเผาผลาญพลังงานได้เพราะเขาพบว่าไขามันประมาณ80%เลยนะที่อยู่ในงานดําเป็นไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัวซึ่งมีความสามารถในการกระตุน้นการใช้ไขมันสะสมดังนั้นมันจึงช่วยในกระบวนการดึงไขมันสะสมมาใช้ในคนที่กําลังลดความอ้วนได้ด้วยและแถมอิ่มนานด้วยนะครับลองกินดูข้อที่5เนี่ยมันมีแคลเซียมสูงนะดังนะนั้นเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยทําให้แคลเซียมเนี่ยไปฟื้นฟูทําให้คนที่เป็นวั ไขทองอาจจะลดโอกาสการเป็นกระดูกพูนได้นะครับหรือคนที่เป็นเด็กๆถ้ากินงาดําก็จะช่วยทําให้เพิ่มความสูงหรือทําให้มวลกระดูกเนี่ยหนานแน่นได้เร็วนะครับข้อที่6มันมีวิตามิน B1 มีวิตามิน B3 มีวิตามิน B6 นะครับวิตามินบ1 3และ6เนี่ยพบว่ามันช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ด้วยนะครับข้อที่7นะครับ มีธาตุเหล็กสูงดังนั้นการมีธาตุเหล็กสูงจึงช่วยบำรุงเลือดได้ด้วยสำหรับคนที่มีภาวะโลหิตจางจะขาดธาตุเหล็กการกินงาดำเป็นประจำก็ช่วยบำรุงเลือดได้อย่างดีนะครับข้อที่8มันมีเซเลเนียมมีเซเลเนียมนะครับแล้วก็มีทองแดงนะครับซึ่งช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันดังนั้นคนที่กินงาดำเป็นประจำก็จะลดโอกาสการเป็นไข้หวัดได้นะครับคนที่กินงาดำเป็นประจำเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือตัวเซเลเนียมเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการทำงานของฮอร์โมนไทรอยทำให้อัตราการเผาผลาญดีขึ้น ไทรอยเราทำงานปกติ ข้อที่9นะครับถ้าเรากินต่อเนื่องนะครับเขาพบว่ามันลดอาการปวดข้อได้ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าน้ํามันที่อยู่ในงาดำเนี่ยถ้ากินเข้าไปมันจะไปช่วยหล่อลื่นทําให้ข้อเนี่ยลดการอักเสบลงแล้วก็ลดอาการปวดนะครับแล้วทาให้ขยับได้ดีขึ้นถ้ากินต่อเนื่องอย่างน้อย2เดือนติดกันนะครับข้อที่10ก็คือมันเป็นฮอร์โมนจากธรรมชาติคล้ายๆกับไฟโตเอสโตรเจนที่อยู่ในถั่วเหลืองเวลากินเข้าไปมันจะช่วยลดอาการไวทองได้ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านมนะครับในผู้หญิงได้แล้วก็ ช่วยลดโอกาสการเกิดกระดูกพุนในผู้หญิงสูงาอายุได้ด้วยนะครับดังนั้นใครชอบงาดํากินได้นะครับผมแนะนํากินแบบปลอดภัยเริ่มจากการกินเพียงแค่วันละ1ช้อนโต๊ะก่อนก็เพียงพอครับแต่ถ้าใครก็ตามบอกว่ากินวันละ1ช้อนโต๊ะเนี่ยไม่ค่อยสะดวกทํำยังไงดีในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยนะครับมีทั้งงาดําผสมถั่วเหลืองงาดําผสมฮวกล้องงอกงาดําผสมนมที่ขายอยู่ในมินิมาร์ททั่วไปสามารถเลือกได้ครับ แต่ใครก็ตามนะบอกว่าเอ๊ะงาดำพวกนี้สามารถเอาไปทาผิวได้ไหมทาได้นะเขาพบว่าตัวงาดำเนี่ยมันมีวิตามินอ e ีอยู่นะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าแกมมาโทโคเฟอรอลนะครับแกมมาโทโคเฟอรอลเนี่ยจะสามารถเอาไปผสมตามพวกครีมต่างๆแล้วช่วย ลดการอักเสบหรือช่วยชะลอไวจากแสงแดดได้นะอย่างซึ่งช่วยลดการอักเสบจ,จากผิวที่โดนแสงแดดมานะคือพูดง่ายคือลดอาการเบร์นหรือลดอาการแสบร้อนจากการโดนแสงแดดได้อ๋อคำว่าโทโคเฟอรเลเป็นแบบนี้เองนะฮะถ้าใครจะพยายามไปหาในอินกริเดียนของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่เป็นพวกผลิตภัณฑ์ความงามแล้วหาคําว่าวิตามินอีจะไม่มีนะครับเวลาเราใส่ในอินกริเดียนเราจะเขียนว่าโทโคเฟอร์เลนะครับดั่งนั้น T O C O PHERO L ประมาณนี้ t o ลโคเฟรอรอลนะครับอาจจะเขียนผิดเขียนถูกแต่ใกล้ๆประมาณนี้เลยครับรักทุกคนนะครับใครชอบงาดำก็กินได้หรือเอาน้ำมันงาดำมาทาผิวเพื่อความสวยงามก็ได้ครับรักทุกคนนะครับใครชอบไอเดียสุขภาพความงามต่างๆก็เจอกันใน YouTube Facebook IG